แม่มสวัสดีลูกชายอุ้ยไฟมาพอดี
เอาอุ้ยมาพอดี
<laughs> ก็เลือดกันอย่างนอสวัสดีครับลูกชายแม่แม่ถามหานะคะบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่า
ป่วยกะทันหันครับบ่ได้บ่ได้มา
บอกแล้วตัวบอกว่าให้กินแนวบำรุงเจ้าของนะบอกว่าให้กิน
มันบ่ ก็กินตอนนี้กินได้ละแม่เอ้ยลูกก็กินอยู่ดิ
เงินมีก็ซื้อที่มันของ ที่มันมีประโยชน์กินมันลงไป อาจารย์เขาสิว่าตีหวานเป็นลมขมเป็นยาทองไว้กินแนวใดที่มันบ่เฮาบ่มักมันก็จะเป็นต้องกินเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ ท่องไว้ วิตามินซีกินไหมคะ ซื้อมากินค่ะกินทุกวันค่ะเพราะต่อจากนี้ไปอากาศมันเย็น
กิน กินวิตามินซีหยังล่ะแม่
มันเสี่ยงเป็นหวัดวิตามินซีแบ็กมอร์ค่ะ ดีที่สุดซื้อตามร้านขายยากินทุกวันค่ะวันละหนึ่งเม็ด ก่อนนอนหรือหลังอาหารก็กินไปกินได้ตลอด วิตามินซีจำเป็นต่อร่างกายเพราะว่ามันช่วยป้องกันหวัดจ้า
แล้ว
โดยปกติเธอไม่ชอบกินส้ม ฉันเห็น
ส้มบักส้มนะบ่
ใช่เธอไม่ชอบกิน
บ่ค่อย
วิตามินซีอยู่ในผลไม้ที่เปรี้ยวทั่วไปค่ะรสเปรี้ยวจะจัดยิ่งเปรี้ยวยิ่งมีเยอะ
บักม่วงบ่
มีทุกอย่างที่เป็นรสเปรี้ยวแต่ว่าอันนี้คือง่ายที่สุดคือซื้อวิตามินซีมากินวันละหนึ่งเม็ด กินเลยค่ะหลังอาหารก็กินได้ก่อนนอนนี่ยังก็กินได้มันกินได้ตลอด อันนี้คือบำรุงร่างกายเขาเรียกว่าเสริมภูมิต้านทานในร่างกาย ควรจะกินนะคะสิ่งดีๆนี่ควรจะกินไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็หิวแต่น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่อะไรไม่รู้
น้องบ่ค่อยได้กินเลย
นั่น
น้ำโค้กนี่
อืมนั่นเสียงแล้ว เมื่อนั้นว่า
บ่ค่อยได้กินได้แม่
เขาบ่กินหรอกแม่เจ้าข่อยอดบ่ได้
นานๆเทื่อก็จังว่าดิกินน้ำกินก็กินอยู่เด้ออดบ่ได้ตัวแม่
อืม เพราะว่าบ่บอกกินแบนแน่โอ้กินบ่ได้ดอกข่อยคาวข่อยขิวเพิ่นว่าซั่น
<laughs>
นิสัย
เอาทุกหัวกินเริ่มมาแล้วเดะนี่
นั่นมัน
เริ่มกลับมาแล้วเดะนี่
มันต้องฝืนใจเจ้าของกินมันมันเป็นสิ่งดีๆเดี๋ยวก็ซื้อแนวมาลองคอจังซี้นะซื้อนมเปรี้ยวมาแต่กินน้ำกลนกินลงไปแล้วก็จัง
อืมบ่ได้ถอนนี่ล่ะ
สิมาถอนมาดากนะได้อีก
โอ้ยหยอกหยอก
มันเป็นแบบนี้เพราะว่าเราเฮ็ดงานซุมื้ออยู่กับฝุ่น อากาศเปลี่ยนนี่
เป็นคนที่แพ้เป็นคนที่แพ้ฝุ่นแรง
แบบ อัน อากาศแบบว่ามันเย็นลงวูบโอ้โห ผู้ใดกับขี้มูกย่อยเลยสองคืนนี่
มัน
ขี้มูกย่อยก็มองแล้วล่ะขึ้นไปลำตั้งแต่ขี้มูกก็นี่น้ำใสๆย่อยเลยเพราะว่ามัน ลมมันแบบว่ามันอันนี้ลงไปในความเย็นมัน
มันปรับบ่ทันเนาะ
ในร่างกายมัน ป๊าดโตมาคักบัดนี้ตอนนี้ว่าก็เลยได้ใส่เสื้อคลุมอยู่ ใส่เสื้อคลุมขึ้นไปอยู่ สองคืนแล้วค่ะพี่น้องที่ว่าอากาศเย็น อยากเว้าเรื่องว่าคบกับรุ่งนภาบ่สร้างหยังดอกสร้างแต่เรื่องรักษาสุขภาพ จ่มให้เด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ อยากให้ดูแลร่างกายเจ้าของ อย่ามองว่าตัวเองเป็นคนอายุยังน้อยยังแข็งแรงอย่าไปคิดแบบนั้นเด้อค่ะ สุขภาพนี่สำคัญสุดเดะ เพราะว่าหยังหมอลำเดี๋ยวนี้บ่คือหมอลำสมัยแต่กี้ หมอลำเดี๋ยวนี้ออกงานซุมื้อ ควัน ฝุ่น บ่สมัยแต่กี้มันน้อยเดะสิมีควันน่ะ หมอลำสมัยแต่กี้บ่มีควัน บัดนี้ขี้ฝุ่นก็บ่มีไงกุบจั่งซี้เดะ คนฟ้อนคนหยังเขาเจ้าก็บ่ได้มาฟ้อนแบบว่าขี้ดินไงปานนี้ สมัยแต่กี้หมอลำศิลปินเรามันบ่ค่อย
โอ้ยลมคือแรงแท้
เอ้อ มันบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีมลพิษนะ เว้าง่ายง่ายหมอลำสมัยแต่กี้ แล้วก็งานก็บ่ได้หลายขนาดนี้ เออ หมอลำยุคก่อนกับยุคนี้มันต่างกันนะคะ การรักษาสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
แม
ม่าก
น แม
ไม่ใช่สำคั่ญธรรมดา <laughs> แม่จะเน้นถ้า
น ฮึ ชาร์จแบตก่อน
พูดกับแม่จะบ่นแต่เรื่องสุขภาพนะคะ กับผู้ใดก็ช่างเว้าแต่เรื่องสุขภาพ บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้มื้อนี้เป็นปกติแล้วแม่นบ่
บ่ปลุกแหล้วก็เสียงก็ทำมันนี่ล่ะ
เนี่ยออกดังติ
ออกดังนิดนิด แต่ว่ามื้อวานนี่บ่ได้เลย
มาบ่ อืม
มื้อ มื้อมาหว่างมื้อแรกน่ะ
อืม
ยังบ่ได้ บ่ได้เดะมื้อนั้น
อืม
รู้ ก็เลยบ่ได้ร้องเต้ยลาไงมื้อนั้น
อืม
ที่ให้พี่ปามร้องผู้เดียว
อืม
บ่ได้
นี่คืออุปสรรคในการอาชีพของเราน่ะ คือเสียง เป็นอิหยังก็ช่างเสียงอย่าเสียงหาย คันเสียงหายแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ เรื่องใหญ่เลยจบเกมกันไปเลยเดะแหล้ว
เต้ยก็จบเกมกันไปเลยตั่ว
จบเกมไปเลยเลยแหล้ว เฮ็ดเซเวเลยแหล้วหนีเลย สำคัญปานใดก็บ่มีประโยชน์ เพราะว่าบ่มีเสียง สิแต่งตัวงามปานใดก็บ่มีประโยชน์ เพราะว่าบ่มีเสียง
ยืนซักล้างนี่ก็บ่ได้มีประโยชน์เดะ
เออ
บ่มีเสียงน่ะ
เออ เพราะว่าเราใช้เสียง
ถ้าคุณบ่จับไมค์คุณก็บ่ได้ทิปเด้อ
แม่น เพราะเรามาเป็นหมอลำเราไม่ได้มาเป็นแดนเซอร์
แม่น
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือเสียง ฉะนั้นแล้วเราต้องรักษาสุขภาพให้ดี ส่วนมากแล้วมันจะเกิดจากหวัดเลยล่ะค่ะ ภูมิแพ้ เป็นหวัด นั่นล่ะ มันคือสาเหตุที่เฮ็ดให้เสียงของเราเสีย เออว่ะ แม่ว่าสิซื้ออั่นกระติกน้ำร้อนน้อยน้อยมาไว้ท่าชงอั่นน้ำอุ่นกินยามคืนนั่นน่ะ
ไปกินโอวัลตินอยู่นี่ก็ได้
อืม ดึกดึกมา
เนาะ
อันน้อยน้อยแหม เอามาเสียบ แต่ผู้เดียว เสียบมันเดือดปุ๊บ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 คราวหนึ่งก็ถอดออกเอาไว้แล้วอุ่นอุ่น
ว่าสิซื้ออันนั้นมาไว้อยู่อั่น แนวรีดน้อยน้อยที่พกพาแหมเอามาไว้รีดชุดอั่น
อืม
ขึ้นศาล
อื
กับ กับเสื้อ
ม
เสื้อนั้นมาไว้เนาะ กาน้ำร้อนน้อยน้อย
อืมเออ นั่นล่ะ อันน้อยน้อยเป็นแก้ว
มันคู่กัน
เวลานั้นเราก็ คันเรา เราผสม ช่วงปีใหม่น่ะมันจะเย็น อากาศเย็น ส่วนมากมันหนาว มันสิหนาวคักตอนปีใหม่
นี่แหละเริ่มหนาว ขนาดยังบ่ฮอดปีใหม่ยังหนาวเนาะ
อันนี้มันก็แจ้ง อืมแสดงว่าฝนสิดีเด้ผู้เฒ่าว่าน่ะ
ฝนที่ดีอยู่บ่แม่
แม่นถ้า ถ้าอากาศหนาวหลายๆมื้อนี่ฝนดี ถ้าปีใดที่ว่าหนาวแค่มื้อสองมื้อฝนสิบ่ค่อยดีผู้เฒ่าว่า หรือบ่หนาวเลยนี่ก็สิแล้งเพิ่นว่าเพิ่นว่าเดะผู้เฒ่าว่าน่ะว่าบ่ทันเฒ่าเดะนี่อันนี้ว่านำผู้เฒ่า <laughs> เอาคือสายตาแบบนั้น <laughs> คือบ่เชื่อเนาะ
ยังบ่ได้ว่าเจ้าเฒ่าเด้อ
เออนั่นเว้าแล้ว
ยังบ่ได้ว่าเด้อใส่แมสก่อนย้านคุณแม่ลุงเพิ่นติดนำ
โอ้ยกูติดไปฮอดห้อยห่านแล้วคันฮอดปานนี้เว้ากันจะว่าล้าแล้วสิมาใส่แมสพะนะพี่น้องโอ้
ป้องกันไว้ดีที่สุด
เบิ่งเขาเรียกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกก็คุยกันมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วจะมา
จักแล้วเจ้าสิเป็นเจ้าก็บ่
<laughs> โอ้
เป็นก็เป็นแล้วใส่แมสล่ะแม่
โอ้เนาะ
เจ้าเป็นแล้วก็ขึ้นทนบ่ได้เด้
<laughs>
ใส่แมสล่ะได้ล่ะ
โอ้
เป็นก็เป็นแล้ว
โอ้ยเนาะอ่อนซ้อนเด้
หัวแต่สวดๆแถวแม่
บ่บ่เป็นดอกบ่เป็นบ่เป็น
บ่ปีนบ่ปีนไปตาคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เมื่อคืนเนี่ยคนก็หลาย
หลายหลายอยู่แต่ว่าหนาวเด้ตอนรอสิแจ้งคนสิฟ้าวเมียเป็น
นึ่งข้าว
เพราะว่าสู้บ่ไหว
โอ้
สู้อากาศหนาวบ่ไหวหนาวแม่ซื้ออันนี้อยู่เดะมันสิใช้แบบใดบุถ้าเบิ่ง
อันใด
ไอ้ไอ้ครีมรองพื้นเนี่ยมันดีบ่
ใส่ดี
ตินั่นล่ะแม่ก็สิได้ใช้แล้วเพราะว่าอันนั้นมันสิเบิดแล้ว
ดีดี
ดีแม่นบ่
มันติดขนาด
อืม
ซื้อมาไว้ตุนได้
เป็นตาอันนั้นแท้เฮ้ยเบิ่งเวลาอันนั้นเป็นตากระจกตกแท้ลมพัดมาโยกมาแต่ละเที่ยเย็นคักมื้อนี้อากาศเย็นคัก
เย็น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกำลังใจนะคะมาครั้งแรกเลย
มาเด้อมาเด้อ
อำเภออ่าสว่างสว่างอะไรนะสว่างวีระวงศ์
สว่างเวียง
เทื่อแรก เทื่อแรกของเอ่อทีมงานหรือเทื่อแรกเป็นเทื่อแรกของแม่ลุงพร้อม
เธอเรียกมันมานะครับ
ที่ที่มาอำเภอนี้นะคะสว่างวีระวงศ์ไม่ใช่สว่างวีระพงษ์วงศิลป์เด้ <laughs>
อ้า
เอาเอาเอาจัดของจัดเลยซะ
เอาอันคือร้องฝืนมากอยู่นี่เอาไว้ใส่
รบกวนซ้ำนี่ละมื้อนี้บ่แม่นซ้ำนี่ดอกบ่ได้สิมาใหม่อยู่บ่ได้เนาะให้พ่อให้แม่ๆเพิ่นคลายความคิดฮอดจักหน่อยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณลูกชายด้วยครับ